ไออันที่แบบว่าตัวผู้บินมาแล้วก็กระพริบรหัสแล้วก็ตัวเมียตอบเนี่ยแล้วต้องตอบให้เป๊ะๆด้วยฮะ1 2 3 4 5 I'm here baby อย่างเงี้ยฮะ มันจะมีเรื่องของระยะเวลาในการ ที่ต้อง ถ้า3วิก็ต้อง3วิถ้า2วิก็ต้อง2วิของแต่ละชนิดนะฮะ อันนั้นเนี่ยจะเป็นหิ่งห้อยตระกูลหนึ่งไปเลยนะครับเป็นพวกหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นของอเมริกานะฮะ หิ่งห้อยแบบบ้านเราเนี่ย ก็กระพริบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะกระพริบแบบ มีหลากหลายฮะบางชนิดก็อยู่รวมกันบนต้นลำพูเห็นไหมฮะแล้วก็กระพริบพร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับ ที่เห็นกระพริบทั้งส่วนใหญ่นี่เป็นตัวผู้ทั้งนั้นเลย เล็งจังหวะให้พร้อมกันตัวเมียนี่จะแบบแอบซ่อนๆอยู่หาไม่ค่อยเจอ นะฮะแล้วก็ตัวเมียจะไม่ได้มีการตอบตามระยะเวลาแบบที่หิ่งห้อยฝรั่งตอบ นะครับ ทีเนี้ยมันจะมี อ๋อหิ่งห้อยแบบไม่กระพริบเลยก็มีนะฮะหิ่งห้อยกลางวันอย่างที่ว่านะครับ พวกนั้นก็ใช้ฟีโรโมนในการถามว่าทำไมยังถึงเรียกเป็นหิ่งห้อยได้ทั้งที่ไม่มีแสง คือตอนโตอ่ะไม่มีแสงแต่ว่าตอนเด็กตอนที่เป็นตัวอ่อนยังมีแสงอยู่ นะครับก็ยังถือว่าเป็นหิ่งห้อยอยู่ อะไรอีกมีกระพริบแบบไหนอีก ถ้าพวกกระพริบหลักๆก็จะมีแบบอย่างที่ว่านะฮะแต่มันจะมีหิ่งห้อยอีกแบบหนึ่งครับที่มันไม่กระพริบฮะแต่มันจะแบบวูบวาบอะครับ เขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า glow glow ก็คือหมายถึงว่าแบบมันเรืองขึ้นมาแล้วมันก็ค้างติดไฟค้างไว้นานๆเลย แล้วก็อาจจะค่อยๆดับช้าๆไปอะไรเงี้ย แล้วก็สักพักก็ค่อยๆเรืองขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับนะฮะ ทีเนี้ย ถ้าเราไปดูตัวหิ่งห้อยเหล่านั้นเนี่ยครับเราจะพบว่ามันมีรูปร่างหน้าตาแบบ ประมาณอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับ คือ ไม่มีปีกนะครับ แล้วก็ หน้าตาเหมือนตัวอ่อนนะฮะเหมือนตัวอ่อนหิ่งห้อยเพียงแต่ว่ายักษ์ใหญ่เบิ่มขึ้นมา เหมือนตัวอ่อนที่โตผิดขนาดโตแบบใจแอนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่มีหลากหลายนะฮะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วเป็นเฉพาะมักจะเป็นเฉพาะในตัวเมียนะครับ คือที่เห็นข้างล่างนี่คือตัวเมียนี่ตัวผู้ นะฮะ อันนี้หิ่งห้อยยุโรปนะครับ ชื่ออะไรนะ Lampyris noctiluca นะครับตัวนี้ ก็ นี่ตัวเมียเกาะต้นไม้อยู่แล้วก็ เปล่งแสงออกมาตรงจะเห็นว่ามันโอ้โหมันหน้าตามันแตกต่างจาก หิ่งห้อยปกติเยอะนะฮะ ถ้าหิ่งห้อยตัวเมียปกติของอย่างบ้านเราหรือของชนิดอื่นๆเนี่ยมันก็จะ หน้าตาไม่ต่างจากตัวผู้มากครับเนี่ยฮะ นี่หิ่งห้อยญี่ปุ่นนะครับตัวเมียก็หน้าเหมือนตัวผู้ครับแต่เพียงแค่มีตะเกียงแค่แถบเดียว นะฮะแต่ตัวผู้จะมีตะเกียง2แถบ ตรงก้นมันนะครับแค่นั้นเอง ทีนี้ถามว่าเราจะอธิบายยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นในบรรดาตัวเมียที่ค่อนข้างขาวอวบเหล่านี้นะฮะ มันเป็นจริงๆมันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งในธรรมชาติครับ ปรากฏการณ์นี้เนี่ย เขาเรียกว่า neoteny นะครับ neoteny เนี่ยเดี๋ยวผมจะสะกดก็คือ NEO แล้วก็ TENY นะครับ เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ชะลอวัยคือ ร่างกายเนี่ยแทนที่จะเปลี่ยนจากวัยเด็กไปสู่วัยผู้ใหญ่มันคงลักษณะความเป็นเด็กเอาไว้ อย่างหิ่งห้อยตัวเมียเนี่ยแทนที่จะแบบงอกปีก กลายเป็นตัวที่บินได้แล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่ มันก็คงความเป็นเด็กเอาไว้เพียงแต่ตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง นะฮะ แล้วปรากฏการณ์นี้ ไม่ใช่พบแค่ในหิ่งห้อยครับ สมมุติเราเสิร์ชแค่คำว่า neoteny อย่างเดียวเนี่ยครับ ตึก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  เราก็จะเจอว่ามันมีเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตต่างๆมาเต็มไปหมดอันนี้ไม่รู้เกี่ยวอะไรนะครับ อาจจะหน้าเด็กหรือเปล่านะฮะ เนี่ยฮะ ในคนเนี่ยอย่าไปพึ่งในคนเลยเอาในเดี๋ยวนะหาอย่างอื่นก่อน เอ๊ะมัน เดี๋ยวผม search keyword เลยแล้วกัน ที่จะยกตัวอย่างเนี่ยคือในหมาฮะ หมาเนี่ยมันหน้าเด็กนะครับ แล้วมันที่การหน้าเด็กของหมาเนี่ย มันเกิดจากการที่คนเราเนี่ยครับไปคัดเลือกตัวที่น่ารักน่ารักอ่ะ เอาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะถ้าตัวไหนตาแบ๊วแบ๊ว หูตกตกแบบแก้ม อะไรอะลักษณะแบบแก้มอุ้มอุ้มตาโตโตอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คัดเลือกไปเรื่อยจนกระทั่งว่าหมาและแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ยืดวัยเด็กของมันออกไปมากจนกระทั่งกลายเป็นเกือบจะทั้งชีวิตนะฮะ กลายเป็นว่าหน้าอย่างหมาบางชนิดเนี่ย หมาอะไรเดียหมาที่หน้าแบบสั้นๆแล้วก็ตาโตๆเนี่ย ชิสุอะไรพวกเนี้ยมันกลายเป็นหมาที่เป็นลูกหมาไปตลอดชีวิตอะนะฮะ คืออันนั้นเกิดจากฝีมือของคน นะครับเพื่อถามว่าเพื่ออะไรเพื่อความน่ารัก นะ แต่ว่าอย่างสิ่งที่ได้ผลพลอยได้ตามมาอีกอย่างก็คือว่า ความเป็นเด็กมันไม่ได้มาเฉพาะรูปร่างหน้าตามันมาด้วยความเชื่องความอะไรด้วยความแบบยังไม่ก้าวร้าวยังไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็สันนิษฐานว่า จริงๆวิวัฒนาการของมนุษย์เราเนี่ยนะ บางทีการที่เราอยู่กันเป็นสังคมได้โดยไม่ตบตีกันมากนักเนี่ย แล้วก็ดูเธอรูปร่างหน้าตาอะไรของเราด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเราก็คล้ายๆกับ เหมือนกับแบบว่าเป็น นี่คือชิมแปนซี ผู้ใหญ่กับชิมแปนซีเด็กสัดส่วนหน้าตาลักษณะความใหญ่ของหัวอะไรเรามันไปเหมือนกับวัยเด็กของชิมแปนซีคือหมายถึงว่าวัยเด็กของพวกเอฟทั้งหลาย นะพวกวานรทั้งหลาย เขาก็สันนิษฐานว่าแนวทางวิวัฒนาการของคนเราเนี่ยอาจจะเป็นการค่อยๆยืดวัยเด็กให้มันยืดออกไปเรื่อยจนเกือบจะทั้งชีวิต คือคงสัดส่วนนี้ไว้ฮะสัดส่วน หัวโต หน้าแบนไม่ใช่กรามยื่นออกไปข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็พฤติกรรมก็ก้าวร้าวน้อยกว่าเขี้ยวก็สั้นกว่า ขนตามตัวอะไรก็ไม่เยอะเท่ากับผู้ใหญ่อาจจะมีขึ้นมาเป็นเยอะบางจุดเฉยๆอันนั้นไม่เป็นไรนะครับโกนได้ <laughs> ซึ่ง นี่ครับเห็นไหมว่าปรากฏการณ์เดียวกันกับในหิ่งห้อยเนี่ย มันแพร่หลายอยู่ในหลายๆสิ่งมีชีวิตหลายชนิด แต่ว่าถามถ้าเราย้อนกลับมาที่หิ่งห้อยฮะ ถามว่า เหตุผล ที่หิ่งห้อยบางหลายๆชนิดเนี่ยเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นเนี่ยเราเรียกมันว่าปรากฏการณ์อะไรดีก็ไม่รู้นะครับภาษาไทย ปรากฏการณ์ ย้อนวัยในสตรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ คงความอ่อนเยาว์ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตัวเมียมันจะออกแนวขาวๆ อ้วนๆนะฮะอ้วนๆ เนี่ยฮะบางทีก็ไม่ขาวเท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยต้องอวบนะฮะเป็นหลัก นะอวบอึม ถามว่า เอ๊ะมันจะดีเหรอเป็นอย่างเงี้ยฮะ มันจะดียังไงครับ คำตอบก็คือเขาสันนิษฐานกันอย่างนี้นะฮะเขาสันนิษฐานว่า ชีวิตของหิ่งห้อยเราเนี่ยนะมันมี ทรัพยากรจำกัด คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาเงินเนี่ยไม่ใช่เงินหมายถึง พลังงานเนี่ยไปลงทุนในการสร้างปีก หรือว่าคุณจะเซฟ เงินจากส่วนนั้นเนี่ยเอามาลงทุนที่อื่น ซึ่งคำว่าที่อื่นในที่นี้ก็คือความอวบของลำตัวและความ สมบูรณ์พันธุ์ ของเครื่องเครา สตรีทั้งหลายที่อยู่ข้างในนะฮะ ซึ่ง พอไปสำรวจแล้วปรากฏว่าเป็นจริงฮะ หิ่งห้อยที่หน้าตาเป็นเด็กๆตัวอวบทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่มีปีกบินไม่ได้เนี่ย มันมีพลังงานเหลือเฟือในการเอามาสร้างไข่เพราะว่ามันไม่ต้องไปสร้างปีก ฮะถ้าเราไปเทียบกันแล้วเนี่ย ไอตัวที่บินไม่ได้นะครับตัวที่หน้าตาลักษณะเงี้ย มันจะไข่ดกกว่าตัวที่มีปีกหน้าตาทั่วไปเยอะ เทียบกันแบบเป็นหลายเท่าเลย นะฮะเขาเคยเจอหิ่งห้อยตัวเมียที่กลายพันธุ์อยู่ครั้งหนึ่ง ของชนิดอะไรไม่รู้คือครึ่งหนึ่งของตัวมันเนี่ย มีปีกแต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ไม่มีปีก คือแบ่งครึ่งตรงกลางอย่างนี้เลยฮะ ปรากฏว่าไอ้ครึ่งที่ไม่มีปีกเนี่ยมีไข่มากกว่าครึ่งที่มีปีก3เท่า คือก็ค่อนข้างที่จะแบบ support ทฤษฎีนี้ว่าอ๋อ ที่แท้ในหิ่งห้อยหลายๆชนิดเนี่ย ไอ้การที่ตัวเมียกลายเป็นแบบนี้มันเป็นการแบบโยกย้ายพลังงานลงทุนน่ะแทนที่จะไปลงทุนกับปีกซึ่งสิ่งแวดล้อมอาจจะไม่จำเป็นต้องบินไปบินมามากอยู่แล้วก็ได้อาจจะไม่ค่อยมีใครมายุ่งอะไรกับมันอาจจะแบบวางไข่ตรงไหนก็ได้แบบพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปหมดอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องมีปีกหรอก นะเหมือนกับที่เวลาพวกนกทั้งหลายไปย้ายไปอยู่บนเกาะแล้วไม่มีผู้อะไรตัวอะไรมากินมันปีกมันก็ค่อยๆหดเล็กลงเหมือนกัน นะฮะ อันนี้คล้ายๆกันคือว่า ถ้าสิ่งแวดล้อม ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่ต้องมีปีกหรอกเอาพลังงานที่จะทำปีกนั่นแหละมาผลิตจำนวนไข่เพิ่มเนี่ยแล้วมันก็ได้เปรียบตรงนี้ตรงนี้สะสมมาเรื่อยจนกระทั่งหลายๆชนิดเนี่ยตัวเมียกลายเป็นหน้าตาแบบ คนละเรื่องกับตัวผู้ไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยเหตุผล อย่างที่หนึ่ง เราจำเรื่องนี้แล้วก็เซฟเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค เราจะย้ายมาดูเรื่องราวของการลงทุนในฝั่งตัวผู้บ้างนะ ฝั่งตัวผู้เนี่ยครับเรามี ฝั่งตัวผู้จริงก็ต้องลงทุนเยอะนะฮะ คือ <laughs> ตัวผู้เนี่ย บางครั้งกว่าจะได้มาซึ่ง แฟนสักคนหรือว่า อะไรล่ะ ถ้าเป็นสัตว์ก็แบบเป็นได้เมียสักตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะมันต้องลงทุนเยอะนะครับ บางครั้งเนี่ยต้องเอา ของกินไปล่อหลอก เช่นเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าในสัตว์หลายชนิดเนี่ยมีการก่อนจะ เดี๋ยวนะหาอันไหนรูปชัดๆหน่อยอันนี้ก็ได้ฮะ ก่อนที่จะไปผสมพันธุ์กับตัวเมียได้เนี่ยต้องเอาของกินไปฝากเขาก่อน แล้วระหว่างที่ตัวเมียกำลังกินเหยื่อที่หามาให้เราก็ ถึงจะได้มีสิทธิ์ในการที่จะแบบเข้าถึงตัว นะฮะ แล้วก็ อย่างรูปนี้น่าจะชัดหน่อยนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะตัวผู้เอาเหยื่อมาให้เอาของขวัญมาให้ตัวเมียกิน ซึ่งอันนี้เนี่ยในทางศัพท์เทคนิคเขาเรียกกันว่า nuptial gift nuptial gift สะกดว่า nuptial แล้วก็ gift ก็คือเป็นเหมือนกับของขวัญให้แฟนหรือว่าเป็นถ้าภาษาคนบางทีอาจจะเรียกว่าสินสอดทองมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มั่นแป๊บเดียวแล้วก็โจ๊ะเลยนะฮะ ก็ เนี่ยฮะสัตว์หลายชนิดแมงมุมเนี่ยบางทีห่อมาให้อย่างดีนะครับ ห่อใส่ใยมาอะไรใส่ใยมาให้อย่างดีอันนี้เป็นรูปการ์ตูนที่หมายถึงว่ารูปแบบเขาทำตลกตลกว่า รับรักฉันด้วยนะฉันเอาแมงวันมาฝากเงี้ยฮะ ก็ หลากหลายดีนะฮะ สมมุติว่าในไม่ใช่แค่ในแมลงครับสมมุติว่าใน นกเงี้ยครับ นกนี่ก็เป็น สัตว์อีก โอ้ย เดี๋ยวมา สัตว์อีกกลุ่มหนึ่งที่ ตัวเมียไม่ค่อยยอมตัวผู้ง่ายครับ <laughs> คือจะต้องแบบเอาของกินเอาอะไรมาให้ก่อนนะพิสูจน์ก่อนว่าดูแลได้นะอะไรเงี้ยเนี่ยเอาปลามาฝากนะฮะ เอา อะไรอ่ะเนี่ย หาแมงหาอะไรมาป้อนอะไรเงี้ยครับ <laughs> กว่าจะได้แบบ จับคู่กันนะฮะมันค่อนข้างเหนื่อยใช้ได้ทีเดียว แล้วก็ กลับมาดูในแมลงอีกทีหนึ่งฮะ จะให้ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า balloon fly หรือว่า dancing fly คือเป็นแมงวันที่ ผมไม่แน่ใจว่าในไอ้ก้อนนี้มันมีห่ออะไรไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นอาหารแน่ๆล่ะอาจจะตัวผู้ผลิตออกมาเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็จะแบกเนี่ยครับไอ้ก้อนฟองอาหารขนาดใหญ่เนี่ย บินแบบบินโชว์ให้ตัวเมียดูฮะเนี่ยครับ คือมันก็จะบินแบบขึ้นลงขึ้นลงล่องลอยสวยงามมากครับเป็นแบบเหมือนลูกโป่งเล็กๆที่แบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่กลางอากาศเป็นลีลานะฮะ ที่จริงแล้วก็คือเป็นแมงวันตัวผู้ที่พยายามจะสร้างความประทับใจให้กับตัวเมีย ว่าเห็นไหม มีของกินขนาดใหญ่มาให้นะแล้วแมงวันตัวเมียก็ดูว่า จะไปกินของใครดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตอนไหนของใครใหญ่ก็ไปกินของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นะฮะ นี่คือเรื่องราวในโลกของสัตว์นะครับ ที่มาดูหิ่งห้อยครับ หิ่งห้อยจริงๆเราก็มีสินสอดกันฮะ คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หิ่งห้อยเนี่ยตัวผู้มันจะผลิตไอ้เจ้าเกลียววุ้นนี่ออกมาครับ เกลียววุ้นเนี่ยก็คือข้างในมีสารอาหารเพียบเลยครับ เป็นโปรตีนมั่งอะไรมั่งนะฮะ ไม่รู้มีไขมันคาร์โบไฮเดรตวิตามินและเกลือแร่หรือเปล่าแต่ว่าโปรตีนนี่มีแน่นอนนะฮะเขาศึกษามาแล้ว แล้วมันก็ อันนี้คือเป็นสินสอดจริงครับคือสอดเข้าไปในตัวเมียเลยครับ สอดเกลียวเข้าไปเนี่ยครับหิ่งห้อยนี่ผสมพันธุ์นานนะฮะผสมพันธุ์แบบเป็นหลายชั่วโมงอะครับบางทีทั้งคืน แล้วก็กว่าจะค่อยๆแบบ เสียบไอ้เกลียวนี้เข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็นการมอบของขวัญให้กับตัวเมียผ่านทางเนี่ยฮะ ผ่านท่านี้นะครับ โอเค ทีนี้ เขาก็ไปศึกษาวิจัยว่าตัวเมียได้รับไปแล้วเนี่ยมัน ได้ประโยชน์อะไรไหมเนี่ย ปรากฏว่าเฮ้ยพอตัวเมียได้อันนี้ครับเขาเรียกว่าน้ำเชื้อที่มาในรูปแบบแพ็กเกจเงี้ยเขาเรียกว่า spermatophore นะครับพอตัวเมียได้รับ spermatophore จากตัวผู้ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหผลิตไข่ได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ ถามว่าตัวผู้ ได้ดิบได้ดีด้วยไหมก็ได้ดิบได้ดีด้วยเพราะว่าลูกที่เกิดมาก็คือที่ลูกที่เยอะขึ้นที่เกิดมาก็คือลูกของมันนั่นแหละ ก็เหมือนกับช่วยกันลงทุนช่วยกันร่วมแรงร่วมใจผลิตลูกให้ได้เยอะๆนะฮะ นั่นแหละครับ แล้ว spermatophore เนี่ย หรือว่าสินสอดของหิ่งห้อยเนี่ยเรียกภาษาไทยอย่างนี้นะ มันมีความสำคัญมากในหิ่งห้อยหลายกลุ่มเพราะว่าหิ่งห้อยที่โตแล้วเนี่ยไม่ค่อยกินอะไร หมายความว่าตัวเมียเนี่ย ทรัพยากรค่อนข้างแห้งแล้งร่อยหรอได้มาทีนึงนี่แบบ มัน สดชื่นสามารถผลิตไข่ได้เพิ่มขึ้นเยอะอย่างเงี้ยครับ นะฮะ <coughs> แต่ถามว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ไปเกี่ยวข้องไงกับตัวเมียแบบอวบขาวที่ใช้ดูตอนแรกที่ไม่มีปีก มันอย่างที่บอกคือการที่มันคงร่างเด็กไว้แล้วก็เพิ่มความอวบให้ผลิตไข่ได้เยอะเนี่ย มันต่างจากตัวเมียที่เป็นแบบนี้ครับที่แบบมีปีกบินได้ตรงที่ว่า เจ้าเนี่ยค่อนข้างหิวกระหายพลังงาน เพราะว่ามันใช้ไปกับการบินใช้ไปกับการสร้างปีกเลยเจ้าเนี่ยส่วนเจ้าเนี่ย มันเหมือนกับมัน พลังงานมันเยอะอยู่แล้วฮะ พลังงานมันเยอะอยู่แล้วคือมันเอาไป คือไข่มันไม่สามารถได้เยอะกว่านี้แล้วพูดง่ายๆมัน max เต็ม max ของมันแล้ว นะฮะคือได้ทุ่มเทเงิน ทุนทั้งหมดที่มีในชีวิตเนี่ยไปกับการผลิตไข่เรียบร้อยแล้วผลิตได้สูงสุดก็เท่านี้แหละ ตัวผู้เอาน้ำเชื้อสินสอดมาให้ถามว่าทำให้เพิ่มการผลิตได้อีกไหมไม่มันไม่ได้แล้วครับมันเต็ม เป็นโรงงานที่ผลิตเต็ม capacity หรือศักยภาพของมันแล้ว ทีนี้ฮะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พวกนักวิจัยเขาก็มองแล้วเขาก็ตั้งคำทำนายฮะ ตั้งคำทำนายว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ แล้วตัวผู้ที่ ในสปีชีส์ที่ตัวผู้แบบจะต้องผสมพันธุ์กับตัวเมียที่ มันเต็มแม็กอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไม่น่าที่จะ ลงทุนให้อาหารอะไรตัวเมียอีกมากมายเพราะว่าให้ไปก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มอะไรแล้ว นึกออกไหมฮะ เขาก็ทำนายเลยว่า มันน่าจะมี pattern บางอย่าง ถ้าเป็นตัวผู้ที่ถ้าเป็นตัวเมียที่มีปีก เราน่าจะพบว่าตัวผู้เนี่ยให้สินสอดตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้ตัว <laughs> ถ้าเป็นตัวเมียประเภทแบบขาวอวบไร้ปีกนะฮะ ไข่เต็มตัวอยู่แล้ว ตัวผู้ไม่น่าจะผลิตสินสอดอะไรให้ตัวเมียเพิ่มอีกแล้วเพราะว่าผลิตไปก็เปลืองพลังงานมันเปล่าๆมันเอาพลังงานไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ นี่คือคำทำนาย ปรากฏว่าเพิ่งมีการศึกษามาเมื่อปี 2010 นี่เองนะครับเขาไปดูหิ่งห้อยแบบเป็นหลายสิบสปีชีส์เลยเทียบกันดูสปีชีส์ที่1ตัวเมียเป็นหน้าตาแบบไหนตัวผู้ผลิตสินสอดไหม nuptial gift มีไหมแล้วก็เทียบกันไปเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันตรงเป๊ะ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 เกือบจะทุกคู่เลยนะฮะ อย่างที่เขาทำนายไว้ว่า ถ้าตัวเมียเป็นแบบนี้ตัวผู้จะไม่ให้อาหารเพิ่มแล้วแต่ถ้าตัวเมียเป็นแบบมีปีกคราวนี้ให้เจ้า เกลียว spermatophore นี่ นะครับ ซึ่งการทายถูกตรงนี้ มันเป็นการบ่งบอกว่าเรามีความเข้าใจธรรมชาติบางอย่างว่ะ คือเรามองมันทะลุปรุโปร่งเรา จนเราสามารถคาดการณ์และทำนายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นได้ไง ซึ่งผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เจ๋งมาก สำหรับ องค์ความรู้ในด้านชีววิทยานะฮะ ที่ทำให้เราเห็นเหตุผลเบื้องหลังธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็นำมาถึง สรุปจบแล้วนะครับ ในสังคมไทยเนี่ยมักจะมองสิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มเนี่ยแยกๆกันไปนะฮะ สมมุติว่าอาจารย์คนไหนเชี่ยวชาญด้านเต่าก็จะเป็นอาจารย์เต่า ด็อกเตอร์ เห็ด <laughs> ด็อกเตอร์หิ่งห้อยด็อกเตอร์พยูน อาจารย์กิ้งก่าอาจารย์นกเงือกอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับคือ เหมือนกับว่าความเข้าใจของคนไทยทั่วไปคือนักชีวะคือคนที่หลงไหลในสัตว์อะไรสักตัวหนึ่ง แล้วก็หลงไหลแบบอยากจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมันซึ่งก็ไม่ผิดอันนั้นเป็นแนวทางหนึ่ง เพียงแต่ว่าแนวทางนั้นมันอยู่ในสามัญสำนึกของทุกคนจนมันกลบเกลื่อนอีกแนวทางหนึ่งไปแทบจะมิดเลย อีกแนวทางหนึ่งที่ว่าเนี่ยก็คือการที่เราสำรวจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับ อย่างวันนี้ผมเล่าตั้งแต่ปลาวาฬตั้งแต่หมาตั้งแต่ แมลงวันตั้งแต่กิ้งก่าตั้งแต่กบ นกอะไรไม่รู้หิ่งห้อยก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วเราเจอ pattern ความเชื่อมโยงของมัน นะฮะแล้วเรากลั่นกรองมาเป็นความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เรียกว่าชีวิต แล้วก็เพื่อที่จะตอบคำถามว่า เพราะเหตุใดชีวิตทั้งหลายจึงเป็นอย่างที่มันเป็น อันเนี้ยคือเป็นชีววิทยาอีกแนวหนึ่งที่อยากจะ ปลูกฝังและเผยแพร่ให้หลายๆคนได้เข้าใจด้วยนะฮะ ก็หวังว่าจะร่วมสนุกตามกับผมไปนะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะได้ความเข้าใจอะไรกลับไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ผมมีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ อ๋อ ครับ ก็คือ ในแง่ของกลไกการกระพริบเนี่ยนะครับ มันจริงๆมันก็คือมันสั่งจากสมองมันนั่นแหละครับ แต่ว่าพอมันสั่งไปเนี่ยมันเกิดขั้นตอนหลาย step มาก ซึ่งผมไม่สามารถลงรายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับการปล่อยออกซิเจนเข้าไปในช่องที่เป็นตะเกียงของมันนะฮะ เสร็จแล้วก็ มีปฏิกิริยาเคมีต่างๆเกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับสารชื่อลูซิเฟอรินลูซิเฟอเรสอะไรอย่างที่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะฮะ แล้วมันก็จะแบบ เปล่งแสงขึ้นแล้วพอมันดูดออกซิเจนออกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะดับแสงไป แล้วก็ไอตัวสารที่เอาไว้สื่อระหว่างเซลล์ว่าเฮ้ยจงปล่อยออกซิเจนจงดูดออกซิเจนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าไนตริกออกไซด์ นะครับ ซึ่งในคนเราก็มีใช้เป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์เหมือนกันไอสารไนตริกออกไซด์ตัวนี้ครับ สรุปคือมันเป็นเรื่องขั้นตอนซับซ้อนนะโอ้ครับ มีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลือง <laughs> ไม่ใช่ครับคือ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ส่วนใหญ่ที่สุดเลยจะอยู่โซนแบบออกเหลืองๆเขียวๆนะฮะ บางตัวเหลืองมากหน่อยบางตัวเขียวมากหน่อย บางตัวออกขาวสว่างหน่อยก็มี แต่ว่าที่เห็นไม่เคยเห็นเลยคือสีน้ำเงิน นะฮะสีแดงเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าหิ่งห้อยมีเปล่าคือมันมีสิ่งมีชีวิตเรืองแสงหลายๆชนิดที่มีแสงสีแดงแต่ไม่แน่ใจว่าในหิ่งห้อยมีหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวหนึ่งฮะ ตัวหนึ่งเนี่ยมีสองสีเลย เขาเรียกว่า Railroad Worm เนี่ยมันมีทั้งสีเขียวทั้งสีแดงในตัวเดียวกันนะฮะ คือนี่ไม่ใช่หิ่งห้อยแล้วไปคือ บางทีแมลงอื่นๆก็สามารถมีแสงได้เหมือนกันไม่ใช่แค่หิ่งห้อยอย่างตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ เนี่ยทั้งสีเขียวทั้งสีแดงเลยเป็นแบบธีมคริสต์มาสมาเลยนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะแต่ว่า มันก็น่าจะเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าหิ่งห้อยเนี่ยอย่างที่บอกคือไอ้คือวัยโตมันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ไอ้วัยเด็กมันเนี่ยต้องอยู่กับน้ำอยู่กับดิน แล้วก็ต้องหากินในแหล่งที่แบบมีหอยอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้ถ้ามลพิษอะไรเนี่ยมีผลอยู่แล้ว นะฮะ ส่วนวัยโตเนี่ยอาจจะไปโยงกับเรื่องของมีต้นไม้ให้อยู่หรือเปล่าหรือว่า มีแสงรบกวนเยอะไหมอะไรเงี้ยอันนั้นมากกว่า ครับผมว่ามันก็คงจะมีความหลากหลายในภายในชนิดเดียวกันนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าความสว่างเนี่ยถือเป็นปัจจัยหลักหรือเปล่า คือความ ในชนิดที่ไม่จำเป็นต้องกระพริบพร้อมกันเนี่ยบางทีมันมีบางตัวกระพริบเยอะหมายถึงว่า กระพริบแล้วเมื่อยเร็วเมื่อยช้า <laughs> คือหมายถึงแบบไอ้นี่กระพริบได้ทั้งคืนไอ้นี่แบบ2 ชั่วโมงหมดแรงแล้วอะไรเงี้ยก็มีความแตกต่างตรงนั้นความสว่างก็มีความแตกต่าง ความถี่ความเร็วในการกระพริบอะไรก็มีความแตกต่าง ฮะ ก็ แต่มันจะต้องมีรหัสบางอย่างที่คงที่ไว้เพื่อให้ระบุว่าเป็นชนิดเดียวกันได้ไม่งั้นตัวเมียมันก็งงหมดเกิดตัวผู้แบบแตกต่างกันอย่างมากมายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบนะครับ มีแต่มีหลายทฤษฎีที่เป็นสมมุติฐานนะฮะแล้วจริงๆไม่ใช่หิ่งห้อยน้อยชนิดมากที่จะกระพริบพร้อมกัน มีบ้านเราแล้วก็มีแบบของแถวๆภูมิภาค Southeast Asian ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ในอเมริกาก็มีบ้างแต่จะคนละแบบกันนะฮะ เขาสันนิษฐานว่าอย่างที่หนึ่งคือ บางทีเนี่ยการที่ทุกตัวกระพริบพร้อมกันน่ะ มันจะทำให้ จังหวะที่เล็งเห็นว่าตัวเมียอยู่ตรงไหนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมามากมากขึ้น นึกออกไหมฮะคือถ้าต่างตัวต่างกระพริบแบบไม่มีใครหาใครเจอเลยอะ <laughs> แต่ถ้ากระพริบพร้อมกันตัวเมียมันมีช่องว่างให้แบบว่าโผล่เด่นขึ้นมาว่าแบบฉันอยู่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็น สมมติฐานหนึ่ง อีกสมมติฐานหนึ่งเขาบอกว่า ในสัตว์หลายๆในหลายชนิดเนี่ยตัวผู้มันจะชิงกันว่าใครจะแสดงลีลาได้ออกมาได้ก่อน อย่างเช่นในปูก้ามดาบเนี่ยฮะปูก้ามดาบมันจะมีการโบกก้ามประทับใจสาว อย่างเงี้ยฮะ โบกก้ามแล้วก็มันจะแข่งกันว่าคือสาวมักจะไปหา คนที่โบกก่อนใครโบกก่อนปุ๊บโอ้ ปูตัวเมียวิ่งไปหาตัวนั้นเลย นี่ก็มีคลิปให้ดูในเน็ตในอะไรอย่างงี้ด้วยซึ่งเขาบอกว่าหรือในหิ่งห้อยคล้ายๆกันบอกแบบชิงกันว่าใครจะกระพริบก่อนอะแต่สุดท้าย หลักการคือพอเห็นเขากระพริบปุ๊บเราต้องกระพริบตามทันที นึกออกไหมฮะแต่พอทำไปทำมามันกลายว่าไม่มีใครกินใครลงมันก็เลยกลายเป็น กระพริบพร้อมกันไปเลยไม่มีใครก่อนใครอีกต่อไปอะไรเงี้ย ก็นี่ก็อีกทฤษฎีหนึ่ง ทฤษฎีผมก็มีนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผมรู้สึกว่า บนต้น ที่มีหิ่งห้อยแบบบ้านเราเนี่ยหิ่งห้อยน้ำก่อยที่กระพริบพร้อมกันเนี่ยนะครับ มันทุกอย่างมันจะพร้อมเพรียงกันหมดแล้วพอมีใครผิดจังหวะอะไรขึ้นมาเนี่ยไอเนี่ยจะเป็นจุดสนใจ ของตัวอื่นแล้วมันจะบินมาแบบเหมือนมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นตัวเมียหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าโอเคมันจุดเริ่มต้นมันอาจจะมาพร้อมกันได้เมื่อยังไงก็ไม่รู้แต่ถ้าณตอนนี้ที่มันพร้อมกันแล้วเนี่ยตัวไหนที่ไม่พร้อมอ่ะอาจจะแบบถูกเข้าใจผิดโดยตัวผู้ตัวอื่นได้ง่าย ถูกแบบมา แล้วมันก็มีจริงๆคือแบบโดนตัวผู้ด้วยกันปั้มแบบว่ายังไงอ่ะคือแบบโดยไม่ ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยก็มี ผมก็คิดว่ามันเป็นสัญญาณที่เอาไว้ให้แยกชัดเจนระหว่างเพศหรือเปล่าว่าจะได้ไม่สับสนกัน อันนี้ก็แค่สมมุติฐานอะไรเงี้ยนะฮะก็ถ้าเป็นชนิดที่พิสูจน์แล้วว่ามีสารในตัว LBG เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ LPG นะฮะ ผมว่ามันก็ต้องกินเยอะประมาณนึงมันถึงจะเริ่มแบบอันตรายต่อคนนะครับ แต่ถ้ากินแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ แค่แบบรสชาติขมๆหรือแบบแอะอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าหิ่งห้อยบ้านเราเนี่ยที่เห็นตามต้นลำพูเนี่ยผมไม่เคยชิมนะฮะว่ามันรสชาติเป็นยังไง แล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นตัวอะไรจะไปกินมันด้วยยกเว้นแค่เวลาติดใยแมงมุม นะฮะค้างคาวนี่ผมไม่ค่อยเห็นคือค้างคาวบินไปบินมาแต่ไม่เห็นจะมากิน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถามว่าถ้าเกิดโดนแล้วคันไหม ถ้าเป็น เดี๋ยวนะฮะ คือถ้าเป็นหิ่งห้อยตามต้นลำพูเนี่ยอันนี้ผมโดนแล้วไม่คันแน่นอน มันไม่ได้คันอะไรแบบนั้นนะครับแล้วมันก็ไม่เบ่งเลือดออกมาเหมือนอย่าง ชนิดอื่นๆที่แบบมี reflex bleeding อะไรด้วย นะครับค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็ เชื่องนะฮะ สามารถลูบหัวได้คือเรื่องแสงก่อน อันนี้ common sense นะอย่าไปส่องไฟอย่าไปเปิดแฟลชใส่มัน นะครับเพราะว่ามันกำลังสื่อสารกำลังจีบสาวอยู่ไปแบบ เหมือนเรากำลังคุยกับแฟนอยู่แล้วมันแบบอยู่ดีมีคนมาตะโกนเลยแบบบีบแตรใส่อะไรเงี้ย มันก็ คือไปรบกวนการสื่อสารมันอันนั้นแน่นอนแหละ นะฮะ เวลาอย่างผมอยู่ตรงใต้ต้นหิ่งห้อยแล้วแบบมีมอไซค์ขับส่องไฟผ่านอะไรเงี้ยทั้งต้นมันจะรวนไปหมดเลยแล้วก็อีกสัก30วิมันถึงค่อยกลับมากระพริบตามจังหวะมันใหม่ แล้วก็แต่ถ้าเป็นเรื่องเสียงเนี่ย หิ่งห้อยตกใจเป็นนะฮะ คืออาจจะไม่เกี่ยวกับการได้ยินเสียงโดยตรงแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสั่นสะเทือนอะไรเงี้ย แล้วที่มัน น่าอนาถก็คือว่า เวลาหิ่งห้อยตกใจเนี่ยหลายๆชนิดมันมีพฤติกรรมแกล้งตาย คือทำตัวแข็งแล้วก็ตกลงมาอย่างเงี้ย ซึ่งถ้ามันอยู่ ตรงบกเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรเท่าไหร่มันก็จะหลุดพ้นจากอันตรายได้ แต่ว่าถ้ามันเป็นกิ่งที่ห้อยอยู่ตรงน้ำเนี่ยเกิดมันตกใจแล้วมันแบบเผลอเรอแบบตัวแข็งขึ้นมาแล้วก็ปล่อยตกตุ๋มไปมันก็คือมันก็ตายนะฮะ ถ้าปีกมันเปียกปุ๊บมันก็บินไม่ขึ้นแล้วก็เรียกได้ว่า มีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ โดยทั่วไปเนี่ยก็ มันก็ทนต่อการรบกวนพอสมควร คือไม่ใช่ว่าแบบแค่เสียงนิดเดียวมันก็ ตกใจตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ฮะ คืออาจจะต้องแบบ คืออย่างเท่าที่ อะไรอะเท่าที่เจอก็คือเวลาเดินไปอยู่ใกล้ๆต้นแล้วพูดคุยเสียงเนี่ยอยู่ตรงหน้ามันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ปล่อยตัวนะหรือแบบฟังเพลงหรืออะไรมันก็ไม่ได้ปล่อยตัว อาจจะต้องดังระดับหนึ่งคือสั่นสะเทือนระดับหนึ่งอะมันถึงจะตกใจอย่างแต่ถ้าเอานิ้วไปแตะเนี่ยชัดเจนเลยมันจะปล่อยตัวตกมา แต่ บางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันโง่ป่ะแบบปล่อยตัวตกน้ำตายฮะ จริงๆมันไม่ได้โง่ขนาดนั้น <laughs> คือมันก็แค่ปล่อยลงมาแล้วพอถึงใกล้ถึงพื้นน้ำมันก็โฉบวุบบินกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าบางครั้งมันก็พลาดได้ไง เอาเดี๋ยวสรุปแป๊บนึงก็คือแค่จะบอกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเอกสารเกี่ยวกับเรื่องหิ่งห้อยก็อาจจะต้องเพิ่มไปสักประโยคนึงบอกว่า หิ่งห้อยเนี่ยมีระบบการสื่อสารหลายแบบนะ ถ้าเป็นหลักๆของฝั่งอเมริกาก็จะมีการโต้ตอบกันระหว่างตัวผู้ตัวเมียแต่ของไทย ดังเช่นชนิดที่อยู่ เยอะๆบนต้นลำพูหรือที่เรียกว่า Pteropteryx เนี่ย เรายังศึกษาไม่พบว่าตัวผู้ตัวเมียสื่อสารกันยังไงอาจจะพูดแบบนี้ได้